กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีเพื่อทุกท่านที่เข้ามาหับชมซ่องน้องคำเด้อตอนยามเที่ยงเที่ยงๆเนาะบรรยากาศกะ อบอ้าวอยู่พี่น้องเอ้ย เพราะว่า อันลมบ่ค่อยมีเนาะ มื้อนี้กะ คือเส้นเก่าเส้นเดิมนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าพอน้องคิวก็เสื่อมเล็กเส้นเก่าเส้นเดิมเนาะ เฮาสิพาพี่น้องไปเบิ่งพี่น้อง ก็เป็นไรหน้าตาน้องคำกะแบบ ทั่วหน้าบริไทยพี่น้องเอ้ย เพราะอันนี้มันต่ำไป พาพี่น้องไปเบิ่ง เพิ่นเสื่อมเล็กอยู่เทิงบ่บ่มีไผจับมันน้องคำหากะจับไม้เพิ่นบางใดนี่ปะลุงเอ้ย น้องคำจับอันเล็กอัน ให้เพิ่น พอบ่มีตากล้องเนาะน้องคำก็เลย ให้เพิ่นเฮ็ดซะก่อน น้องไอคิวก็สอ น้องไอคิวก็งอแงอยู่ จับดีๆเด้อมันสอดอีกเด้อ มันสอดเพิ่นปะลุงบางใดนี่ เล็กเที่ยวแต่สอดต้องพอน้องไอคิวพอเพิ่นบ่ได้ใส่สมมือ ให้ใส่สมมือก็บ่ใส่ เพิ่นเสื่อมเล็กปะลุงเอ้ย เฮ้ยหิวข้าวลงมากินเด้อ พอน้องไอคิวอะงอแงปะลุงเอ้ย มาข้ามกับแจ็คสิบานอะไรเนาะ คิวเอ้ย ทาแม่ซะก่อน ให้ทาก็ไปยังบ่จักภาษาเนาะปะลุงเนาะ เพิ่นหาก็ได้สี่เดือนไอคิวหาก็ได้สี่เดือนเนาะ พอตอนแรงใส่พอน้องไอคิวเอาหมากอันหมากหมี่เมื่อให้ มาให้ป้าสนีป่า บ่ฮู้เพิ่นสิว่างหรือบ่เพิ่นยังคาเสื่อมเล็กอยู่เนาะ เพิ่นยังคาเสื่อมเล็กอยู่ป้าลุงเอ้ย โอ้เพิ่นสิว่างเมื่อยหรือบ่แหละแมลงทางเบิ่งอันลงมาแต่เสื่อมเล็กฮะสิให้เพิ่นเมื่อ เพิ่นให้เพิ่นเมื่อผู้เดียวดอกน้องคำว่าสิบ่เมื่อ คันเอาน้องไอคิวเมื่อพะยานเพิ่นเจ็บก็โตอีกให้เพิ่นพักผ่อนไปซะก่อน เมื่อดูหลายเนาะเด็กน้อยก็สงสารเพิ่น เมื่อดูหลายก็สงสารเพิ่นเนาะปะลุง ขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ เฮาต่อยมักมี่ไว้เนาะสิให้ป้าลุงไปเบิ่ง เออ เฮาต่อยมักมี่ว่าสิมาให้ซะในป่า สามหน่วย ใครว่าสามหน่วยมักมี่กะ แต่พอน้องไอคิวก็ออกบ่ล่ะ แต่มันก็ยังดกอยู่ป้าลุงเอ้ยมึงเนี่ยพอ เต็มต้น บ่ฮู้ว่ามันสิแยกกันอยู่หรือว่ามันแซงกันขึ้นเนาะบ่ฮู้มันสิตึงหรือบ่ หรือแนวใด เฮาตอดลงมาสองหน่วย อยากนุ่มๆแหน่แล้ว คำต่อยลงมาไว้ อันนี้ก็คือเฮือนหญ้าเนาะพี่น้อง เฮือนหญ้าเด้อปลาลุงเด้ออันนี้ ตะกี้น้องคำกันคือนอนอยู่เทิงเฮือนไปแล้วอันนี้เฮือนเพิ่น อันนี้เฮือนหญ้าเฮือนน้องคำมันไกลกันไปเนาะมันไกลมันไกลกัน แต่กับเพิ่นก็บ่ได้อยู่ดอก กำลังนำพ้นอยู่ กำลังนำพ้นอยู่แต่ว่าเพิ่นไปเลี้ยงแบะแล้ว มีแต่พอน้องไอคิวกับอันน้องคำแล้วก็ไอคิวอยู่นำกันสามคน เฮือนก็บ่หลายคน ที่ก็กินข้าวบ่เป็นเวลาก็กินข้าวคนละเทื่อ สามคนก็ได้กินข้าวบ่พร้อมกัน เพิ่นบ่ได้จ้างคนเนาะอันเพิ่นเชื่อมเหล็กก็ได้ เพราะว่าเราก็บ่มีเงินคันสิไปจ้างเพิ่นก็บ่มีเงินจ้างป้าลุงเอ้ย ได้ส่ำใดก็เอาได้มื้ออั่นทำงานมาก็ซื้อเหล็กเทื่อละเส้นสองเส้น ไปซื้ออยู่ซื้อกินเพราะลูกก็ยังน้อยอยู่ ไปซื้ออยู่ซื้อกินว่าลูกยังน้อยเพราะว่าเราก็ ซื้อเหล็กนั่นแหละ เทื่อละเส้นสองเส้นมาเติมกันเพราะเหล็กก็แพงพี่น้องเอ้ย เหล็กอยู่บ้านเรานี่ เดี๋ยวนี้แฮ่งก็แพงไปหนาแต่น้ำมันรถจักรก็ยังเงินลิตรละสิบปลายกว่าพันเลยเนาะ แต่น้ำมันรถจักรก็แพงเลย ลิตรละสิบกว่าพัน อันเงินร้อยบาทน่ะเติมแต่น้ำมันเราบ่ได้ไปทางใดบ่ได้กินหยังซ้ำเพราะน้ำมันมันก็แพง ไปทำงานมาก็อันเมื่อวานนี้น้องคำก็ไปซักยา ไปฉีดยาวินหัวเป็นเวียงเป็นวินเพราะว่า ขาดวิตามินหรือเป็นอะไรน้องคำก็บ่รู้เนาะสิงงๆหัว พักผ่อนบ่เพียงพอ คำอยู่ข้างล่างนี่พอดีพอน้องไอคิวเอิ้นแบบอยากได้เล็กได้หยังเราก็ยื่นขึ้นไปให้เพิ่น แบบคันกล้วยอูลูกก็อยู่ตารางเรือนย่ามันก็ใกล้แหน่บัดเพิ่นใช้เอานั่นเอานี่ให้เราก็พอได้ยื่นให้เพิ่น น้องไอคิวนอนก็พอได้ยื่นเหล็ก ให้เพิ่น ช่วยกันพี่น้องเอ้ย แดดก็แรงแรงมื้อนี้ แดดแรงหลาย เพิ่นนั่น เฮ็ดเหล็กแล้วก็คือสิได้มุงหลังคาเนาะบัดนี้เนาะ ผู้เดียวเฮ็ดพี่น้องเอ้ยแล่นหน้าแล่นหลังอยู่ บ่ได้จักเทื่อ ยับไปยับมาเนี่ย เพิ่นจอดเหล็ก เพิ่นมุงหลังคาก็สิได้หาหมู่มาช่วยอยู่ดอกจักคนสองคน ว่านเพิ่น อันทีมงานลงศพคือกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่ากับพี่น้องเนาะก็บอกเพิ่นมาช่วยจับหลังคาให้คือสิได้อยู่ เพอเพิ่นสิมุงหลังคา ปะหาสิพาพี่น้องไปเบิ่งน้องไอคิวเนาะอย่าเพิ่งเบื่อเพิ่งหน่ายกันเด้อ ไปไปเบิ่งน้องไอคิวนำกัน ปู่เพิ่นเอาไปอันหยั่วขาเนาะจะสิเป็นอะไร ฟ้าอากาศก็แดดแห้งแห้ง ป้าดเฮ้ยจะแห่ภูเพิ่งได้นะ แห่ภู แห่ภูแห้งขนาดเลยตีเล็กปังๆเนี่ย ปัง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  คิว
สบายลี่ไอ้ที่จะไปอีวะสบายลี่กัง สบายลี่มาแล้ว
<laughs> ดินเป็นดาวๆอยู่
เต้นนี่นะ นี่เมื่อย
แต่เมื่อยนะบ่ บ่อยู่
มันเลย
ดินเป็นดาวๆอยู่คิว
มันเลย นั่นแม่นั่นเลยนี่แม่มันนะ ดึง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 
<laughs> เฮ้ย
คุณดูได้ บินหาแต่พัดลม
ฮะ แม่นอีหยังทางมา
บิน หาแต่พัดลมนั่นเอ้นั่นเอ้
ไผเตี้ยแต่สอดเพิ่นพะนะ
อืม ดึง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 
<laughs> พี่น้องคลิปมาก็จำลาพาจากพี่น้องไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย
บินมาดิ ไม่ไม่ไม่
ฝากเบิ่งฝากส้มคลิปต่อไปเด้อป้าลุง
ไม่ไม่ ไม่ไม่ ไม่เบา
<laughs> เริ่มแล้วเริ่มแล้ว ป้าหอนเลยนะนี่เนาะ อือหอน แม่น
ว้า